สวัสดีค่ะ วันนี้โรเซ่จะมาสปอยซีรีส์เกาหลี Business Proposal หรือนัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน เป็นซีรีส์เกี่ยวกับออฟฟิศแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ได้นักแสดงอย่างอันฮโยซอบและคิมเซจอง มีทั้งหมด 16 ตอน ออนแอร์ทุกวันจันทร์และอังคารทางแอป Netflix มาเริ่มตอนที่ 1 และตอนที่ 2 กันเลย คังแทมูได้มาถึงสนามบิน เขาได้เดินชนผู้หญิงที่ถือแก้วน้ำจนแก้วน้ำกระเด็น แต่เธอก็ไม่ว่าเขา เพราะเห็นถึงความหล่อ เธอเลยว่าเธอไม่ระวัง มัวแต่คุยโทรศัพท์เอง แทมูเลยว่าไร้สตินะ ความจริงเขาไม่ได้พูดกับเธอ แต่เขาพูดถึงโฆษณาบนจอทีวีว่าไม่ดี ยัดเยียดดาราโนเนมา แล้วใช้เลขาไปสืบมาว่าใครรับผลิตโฆษณาตัวนี้ ชินฮารีเป็นนักวิจัยอาหาร เธอรับโทรศัพท์ให้ไปรวมตัวเตรียมเข้าพิธีรับตำแหน่งประธานกรรมการของคังแทมู พิธีกรได้เชิญแทมูกล่าวคำปราศัยรับตำแหน่ง แต่ปรากฏว่าเลขาของเขานั้นมาร่วมพิธีแทนเขา แล้วเริ่มกล่าวคำปราศัยในฐานะผู้แทน แล้วจบพิธีลง ฮารีถึงกับว่าประธานคนใหม่เฟี้ยวดีนั้นเนี่ย ด้านกรรมการผู้จัดการพรรคก็ไปตีกอล์ฟแต่ก็ไม่สบอารมณ์ เพราะหลานชายท่านประธานอย่างแทมูได้ขึ้นมารับตำแหน่งแทนเขา ลูกน้องเลยมอบกล่องที่มีเครื่องดื่มวิกตอรี่ให้เขา จึงทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้น ขณะนั้นแทมูก็ได้ถือไม้กอล์ฟพร้อมกับตีกอล์ฟลงหลุมภายในครั้งเดียว จนกรรมการพรรคหันมามองว่าใคร ช่างไร้มารยาท แล้วก็เจอกับแทมู ทั้งสองก็ทักทายกัน แทมูพูดว่ากรรมการพรรครับค่าน้ำชาจากเพื่อน ญาติก็หัวประมูลรับช่วง ยังเล่นสาวอีก แถมจ้างไอดอลแปลกๆมาโฆษณาให้บริษัทเพียงเพราะเป็นหลานตัวเอง ที่ผ่านมาเขาละเลยบริษัท เพราะมัวแต่บินไปดูสาขาต่างประเทศ แต่ต่อไปนี้จะใส่ใจมากขึ้น แล้วบอกกรรมการพรรคว่าเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ แล้วเดินจากไป จู่ๆก็มีน้ำพุ่งออกมาจากสปริงเกอร์ออกมา กลับมาที่บริษัท วันนี้เป็นวันเกิดของฮารี เพื่อนๆในที่ทำงานเลยว่าจะไปกินเลี้ยงทีมที่ร้านโปรดของเธอ จากนั้นเธอก็ได้รับข้อความจากมินอูที่เธอแอบปิ๊ง ให้เธอมาเจอเขา เธอเลยขอโทษหัวหน้าฝ่ายยอว่าคงไปกินเลี้ยงด้วยไม่ได้ หัวหน้าฝ่ายยอเลยถามว่าติดหนุ่มหรอ เพราะดูสายตาเธอออก ทุกคนก็รู้สึกก่อยที่งานเลี้ยงวันเกิดเจ้าตัวไม่ไป ฮารีเลยว่าจะจัดชุดใหญ่ไว้ให้คราวหน้า แล้วขึ้นรถไฟไปหามินอูขณะขึ้นรถไฟ ยองซอเพื่อนสนิทก็ได้โทรหาฮารี บอกว่ามินอูไม่จำวันเกิดใครนี่นา หรือว่าเขาจะให้สร้อยคอนั้นเป็นของขวัญวันเกิดเธอ แล้วก็ย้อนกลับไปที่ร้านอาหารเมื่อนานมาแล้ว ยองซอเจอสร้อยคอผู้หญิง เป็นของแท้ทำจากโกเมน อัญมณีประจำวันเกิดฮารี เลยเดาว่าจะซื้อให้ฮารี แล้วก็ตัดมาที่ทั้งสองคนคุยกันต่อ ยองซอว่าบางทีมินอูอาจจะอยากเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟน ด้านแทมูก็เจอกับคุณปู่ที่บริษัทคุณปู่ว่าแทมูที่เบี้ยวไม่ไปงานพิธีรับตำแหน่ง กลับมาก็แผงฤทธิ์เลย พักสักวันไม่ได้หรอ แทมูว่าพักไม่ได้ มีเรื่องให้แก้ปัญหาเต็มไปหมด เขาว่าโปรเจกต์ที่เขาทำไม่เคยมีอันไหนล้มเหลวเลย คุณปู่เลยว่าจะมอบหมายโปรเจกต์สุดอลังการให้ ซึ่งก็คือแต่งงาน แทมูไม่เห็นด้วยที่จะแต่งงาน เขาไม่ได้คบหาผู้หญิงคนไหน ยังไม่คิดจะมีใครเร็วๆนี้ คุณปู่บอกว่าเขานัดบอร์ดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วบอกให้แทมูจิ้มรายชื่อสาวโสดในวงธุรกิจ 20 คนที่เขาคัดให้แล้วไปดูตัว แทมูว่าเขาไม่มีทางไปนัดบอร์ดแน่ จากนั้นคุณปู่ก็ได้เวลาไปดูละคร แล้วก็นั่งดูทีวีในห้องทำงานซะอย่างนั้น ด้านฮารี เจอมินอูที่เดินถือเค้กมาก็คิดว่าจะเอามาให้ตัวเอง กำลังจะวิ่งไปกอดเขา แต่ที่ไหนได้กลับเป็นเค้กของลูกค้า จึงชนกับเค้กจนเปื้อนเสื้อเธอเต็มๆ ลูกค้าที่อยู่ในร้านมินอูเลยหมดอารมณ์ มินอูเลยว่าไม่เป็นไร เขาจะเซอร์ไพรส์พิเศษให้ลูกค้าประจำ ฮารีเลยขอโทษเขา แล้วว่าจะไปแล้ว มินอูเลยหยิบตั๋วคอนเสิร์ตนักร้องคนโปรดของเธอ เป็นของขวัญวันเกิด มินอูบอกให้เธอเก็บไว้ดูกับหนุ่ม ซึ่งฮารีถึงกับถอนหายใจว่าเขาไม่รู้สักนิดว่าเธอชอบอะไร ฝั่งแทมู คุณปู่ก็บ่นว่าทันทีที่แทมูถึงเกาหลี ข้าวมื้อแรกกลับเป็นอาหารสำเร็จรูป ทั้งที่เขาเข้าครัวทำอาหารเป็นแท้ๆ แล้วบอกให้เขารีบแต่งงานซะ จะได้ทำกับข้าวกินกันกับเมีย คุณปู่ยังว่าอีกว่าแทมูกับเลขาเป็นแฟนกันหรือไง ก็ตัวติดกันตลอดเวลา ใช้งานเป็นข้ออ้าง เลขาตอบว่าถ้าเป็นแทมูเขาไม่ทราบ แต่เขาไม่ใช่ ต่อให้เป็นแทมูก็ไม่ใช่สเปคเขา จากนั้นคุณปู่ก็ความดันขึ้นจนได้เข้าโรงพยาบาล ด้านฮารี วันเกิดก็ต้องมาช่วยครอบครัวทำกับข้าวที่ร้านอาหาร น้องชายของฮารีก็ได้ทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่งเรื่องถังเศษอาหารหน้าร้าน ผู้ชายคนนั้นก็ว่าหน้าร้านเขามีรถลูกค้า เลยเขี่ยๆมาไว้ชั่วคราว แม่ก็ได้ออกมาว่าก้างปลาเกลื่อนทุกวัน ร้านเราขายไก่ทอดไม่ได้ขายปลา ให้เอากลับไป ฮารีก็โยนกล่องไปให้ผู้ชายคนนั้น จนล้มทับป้ายร้าน กลับมาบ้าน แม่ก็ได้บ่นลูกๆที่เลือดร้อน แม่ก็ตีฮารีจนเธองอนแล้วเดินเข้าห้องไป แม่เลยตะโกนว่าเมื่อเช้าต้มซุปสาหร่ายให้แล้วไง แต่พ่อก็บอกว่าแม่ลืมวันเกิด แล้วไม่ได้ต้มซุปสาหร่ายให้เธอด้วย เช้าวันต่อมาคุณปู่กินข้าว ได้รับสายจากกรรมการพรรค แทอูเลยว่าจะไล่เขาออก คุณปู่เลยว่ายังไงเขาก็ช่วยบริษัทไว้เยอะ เขาเป็นลูกชายเพื่อนรัก ผู้มีส่วนในความสำเร็จของบริษัท เขาจากไปก่อน แล้วฝากกรรมการพรรคไว้ให้กับคุณปู่ดูแล แทมูว่าปล่อยไปก่อนแล้วคุณปู่ค่อยรับมาดูแลทีหลัง คุณปู่เลยยื่นข้อแลกเปลี่ยนให้แทมูไปดูตัว เขาอุตส่าห์ผิดสัญญากับเพื่อนที่ตาย แทมูควรสละอะไรเพื่อเขาบ้าง แทมูเลยจำใจตกลงไปดูตัว ยองซอก็โทรหาฮารีให้ไปเจอกันที่ร้านอาหาร ยองซอก็ว่าสรุปฮารีก็มโนเข้าข้างตัวเอง ฮารีเลยว่าเพราะยองซอกรอกหูด้วยอะไรเพ้อเจ้อ จู่ๆพ่อของยองซอก็โทรมานัดให้เธอไปดูตัววันนี้ เธอก็โกรธมากอุตส่าห์ปล่อยข่าวลือเรื่ององค์ลงแล้ว เธอว่าเธอจะไม่ยอมโดนคุมถุงชน จะแต่งงานด้วยความรักกับเนื้อคู่เท่านั้น เธอขอให้ฮารีช่วย แต่ฮารีว่าลาวงการแล้วขอบาย ยองซอเลยว่าครั้งสุดท้ายแล้ว ภาพก็ตัดไปในครั้งก่อนที่ฮารีสวมรอยเป็นยองซอไปนัดบอร์ดให้ แล้วแกล้งองค์ลงจัดฉากผีสาวพรหมจารีจนคู่นัดบอร์ดสลบเลย กลับมาที่สองคนก็คุยกันต่อ ยองซอก็ตามตื้อเธอแต่ฮารีปฏิเสธ ไม่อยากขายตัวเองให้ชาวบ้านรู้จักเยอะๆ ยองซอเลยเสนอว่าจะให้ค่าจ้าง จนฮารีชะงัก ด้านแทมูก็นัดบอร์ดที่คาเฟ่โรงแรมอิมพีเรียล คู่ดูตัวคือยองซอมารีนกรุ๊ป เลขาหวังว่าแทมูจะเจอว่าที่เจ้าสาวจากรายชื่อที่ติด1 ใน 10 เพราะลำดับ 11 และ 17 ต้องลงทุนบินไปดูตัวที่ต่างประเทศ ไม่งั้นก็รีบแต่งงาน เขาจะได้ไม่ต้องปวดหัวคอยเคลียร์ตารางงานให้ แล้วว่าเขาแค่อัดอั้นเฉยๆ จู่ๆ แทมูก็คิดว่าการแต่งงานนี้ก็เข้าท่าอยู่ ฝั่งยองซอก็พาฮารีมาดูผลิตภัณฑ์ความงามใหม่ของมารีนกรุ๊ป ให้ลองเลือกชุดใส่ไปนัดบอร์ดในนี้ดู เธอแต่งหน้าแปลงโฉมให้กับฮารี ฮารีก็ได้เจอกับแทมู ซึ่งเป็นคู่นัดบอร์ดของยองซอ ฮารีถึงกับอึ้งในความหล่อของแทมู แต่ก็ต้องรีบปิดจ็อบให้ไวๆ แล้วบอกว่ามานัดโดยไม่รู้ว่าแทมูเป็นใคร แล้วทั้งสองก็ยื่นนามบัตรให้กัน เธอดูนามบัตรเขา แล้วก็ไปสะดุดตรง GO Food ก็รู้ว่าเขาคือประธานบริษัทเธอ เธอโทรหายองซอ แต่ยองซอก็ไม่รับสาย เธอก็บอกให้ตัวเองใจนิ่ง เพราะมีเงิน 800,000 วอนเป็นเดิมพัน แม้แต่จะหยิบแก้วน้ำชา มือยังสั่น เธอเลยแกล้งว่าอากาศร้อน แล้วเอาเสื้อคลุมออก เพราะคิดว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนชอบผู้หญิงแวมแวมเกินงาม แทมูเห็นแขนเธอขนลุก จากนั้นขั้นต่อไปคือแกล้งเอาเท้าชนโต๊ะ เป็นผู้หญิงบ้าแบรนด์เนม แต่แทมูก็ไม่สนใจ นั่งจิ้มโทรศัพท์ เพราะมีคนทักเรื่องงานมา เขาบอกว่าชอบคนพูดตรงไปตรงมาอย่างเธอ ฮารีเลยว่าต้องปล่อยระเบิดลูกใหญ่ คือแกล้งชวนขึ้นห้อง แทมูเห็นเธอขาสั่นก็ตอบตกลง ระหว่างทางฮารีก็เจอกับผู้หญิงคนนึง ทักว่าเธอเป็นชู้กับแฟนเขาชื่อมินชิก แทมูมาเห็นก็ช่วยฮารีไว้ ฮารีก็บอกว่าไม่รู้จักมินชิก ผู้หญิงคนนั้นเลยเอารูปให้ดู ปรากฏว่ารูปชุดแต่งตัวเหมือนกันเลย เธอกำลังจะตบฮารี แต่แทมูก็ห้ามไว้ แล้วพาฮารีเดินออกไป ฮารีเลยใช้โอกาสจากการหาว่าเธอเป็นมือที่3 เธอหาว่าน้อยไป มือที่4มือปลาหมึกก็ว่าไปอย่าง เธอว่าเธอบ้าผู้ชายสุดๆ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็ตามฮารีมา จนเธอรีบหนีวิ่งขึ้นแท็กซี่ไป คุณปู่ก็ได้โทรมาถามแทมูเรื่องการนัดบอร์ด พอเห็นว่าแยกกันกลับก็คิดว่าจะไปกันไม่รอด แต่แทมูบอกว่าเขาจะแต่งงานกับจินยองซอที่เป็นคู่ดูตัววันนี้ ทำเอาคุณปู่และเลขาช็อกไปตามๆกัน ด้านฮารีก็คุยกับยองซอเรื่องคู่ดูตัว เป็นประธานบริษัทเธอ พวกเธอต่างคิดว่าแผนการสำเร็จแล้ว เลยไปคาราโอเกะต่อ จู่ๆพ่อยองซอก็โทรมา บอกว่าแทมูจะแต่งงานกับเธอ ด้านเลขาก็คุยกับแทมู เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแทมูจะแต่งงานกับผู้หญิงที่คบซ้อน เพราะกลัวหลังจากแต่งงานจะมีปัญหา แล้วคิดว่าเธอไม่ธรรมดา แทมูว่ายองซอโดนใจเขา เพราะเป็นคนตรงๆ กลับมาที่บ้านฮารี ทุกคนก็ช่วยกันพับกล่องกระดาษ ฮารีก็ได้มาช่วยพับ พ่อเลยว่าได้ยินมาว่าจ่ายค่าป้ายร้านกับค่ารักษาให้ร้านข้างๆไป ได้เงินมาจากไหน ฮารีก็โกหกว่าได้มาจากโบนัสบริษัท แม่เลยว่าร้านผู้ก่อตั้งที่เป็นประธานเนี่ยหล่อไหม ฮารีก็เหวี่ยงบอกไม่รู้ห้ามถาม แล้วเดินหนีเข้าห้องไป ยองซอก็โทรมาว่าเพราะฮารี เธอต้องหนีไปหลบที่โรงแรม พอเธอแค้นขยอให้สองครอบครัวมาเจอกัน ฮารีเลยว่าแทมูอยากจับครอบครัวเธอเพราะยองซอรวย ฮารีบอกให้ยองซอบอกไปตามตรงว่าส่งตัวปลอมมาดูตัว แล้วก็กังวลว่าตัวเองจะเจอแทมูที่บริษัท ยองซอก็บอกฮารีว่าคิดมาก โอกาสที่ประธานกับพนักงานจะเจอกันนั้นแทบไม่มี วันต่อมาฮารีรีบมาทำงานที่บริษัท เธอไม่อยากสายกว่ารองหัวหน้า เลยว่าจะขึ้นลิฟต์อีกตัว พอลิฟต์เปิดมาก็เจอกับแทมูเลขาแล้วก็คุณปู่เขา เธอเลยจำใจต้องขึ้นลิฟต์ไป หันหลังให้กับแทมู พอออกจากลิฟต์เธอรีบเดินออกมาก็เผลอทำบัตรพนักงานหล่น แทมูก็เก็บบัตรเรียกชื่อเธอ ฮารีก็ตกใจรีบไปหยิบบัตรคืน แน่นอนว่าแทมูก็เริ่มเอะใจในชื่อชินฮารี มาที่ห้องก็เริ่มทำการค้นหาประวัติพนักงาน เจอชื่อฮารีก็บอกว่าไอเดียที่เธอเสนอเนี่ยดี คุณปู่เลยถามกลับว่าแล้วแน่ใจเหรอว่ายองซอจะแต่งงานด้วย แทมูก็ว่ารูปร่างแบบนี้คุณสมบัติผู้ดีที่ติดตัวมา รวมถึงนิสัยอันไร้ที่ติ มีเหตุผลอะไรให้ปฏิเสธ ฮารีก็โทรหายองซอ เรื่องเจอแทมูในลิฟต์ แล้วบอกให้ยองซอรีบนัดเจอเพื่อเคลียร์ให้จบซะ เลขาก็ได้เจอกับยองซอที่ร้านสะดวกซื้อ เธอลืมกุญแจรถกับกระเป๋าสตางค์ ก็เดินชนกับเลขา ก็คิดว่าเธอเจอกับความรักเข้าให้แล้ว ยองซอก็ได้มาเจอกับฮารี แล้วบอกว่าได้นัดแทมูไว้แล้ว แต่ยองซอก็ขอให้ฮารีไปแทน เพราะติดประชุม ภาพก็ตัดไปที่ฮารี นั่งรอนัดแทมูสวมรอยเป็นยองซอ แทมูก็โทรศัพท์หายองซอ แต่ก็เห็นฮารีเล่นโทรศัพท์อยู่ แต่ดันไม่มีเสียงเรียกเข้า เลยถามว่าเธอมีมือถือ2เครื่องหรอ แล้วหยิบมือถือเธอไปเซฟเบอร์ตัวเอง บอกว่าเราจะแต่งงานกัน ก็ควรรู้เบอร์ต่อสายตรงได้นี่ ฮารีก็บอกว่าไม่คิดจะแต่งงานกับเขา แทมูเลยถามว่าทำไมต้องชวนเขาขึ้นห้อง ทั้งที่เจอกันแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่ปิ๊งเขาหรอ ฮารีก็ตอบว่าเธอโดนมัดมือชก เธอเกลียดการคุมถุงชน เพราะธุรกิจครอบครัว แล้วบอกให้แทมูลืมเรื่องการแต่งงานซะ แต่แทมูก็เดินตามเธอ แล้วบอกว่าอย่าปฏิเสธ แต่งงานกันนะ ฮารีก็ว่าเขาทำเป็นเล่น ใครเขาขอแต่งงานคนอื่นไปทั่ว เรายังไม่รู้จักกันดีพอ แทมูเลยชวนให้มาเดทกันสัก10รอบ ให้รู้ว่าเขามีข้อดีเยอะ แล้วยังเก่งหลายด้านด้วย และมั่นใจว่าเธอจะไม่อยากเป็นมือที่3ที่4กับใครอีก ฮารีก็ปฏิเสธ และหวังว่าจะไม่เจอเขาอีก แล้วเดินจากไป ระหว่างนั้นก็เจอมินอู เธอเลยกลัวว่าเขาจะเห็น ก็กระโดดขึ้นรถแทมูไปจนได้ แทมูสงสัยทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ เธอเลยโกหกว่ามีอะไรจะบอกเขา เขาเลยว่าเมื่อกี้ยังบอกไม่อยากเห็นหน้าเขาอยู่เลย แล้วตอนนี้คืออะไร ฮารีเลยตอบไปว่าไม่อยากเห็นหน้าเขาอีกจริงๆ เธอแค่ย้อนกลับมาเพื่อบอกว่าอย่าติดต่อมาอีก แทมูเลยว่ายังไงเขาก็จะแต่ง แล้วให้ฮารีบอกเหตุผลมาว่าทำไมไม่อยากแต่งกับเขา เธอเลยตอบไปว่าเธอไม่ปลื้มเขาทั้งตัว แล้วก็คำพูดเสี่ยว หน้าตาที่เหมือนกับนกดึกดำบรรพ์ก็ไม่ชอบ จนเลขาชาหลุดขำ แล้วเธอก็รีบวิ่งลงจากรถไป แทมูถึงกับงงว่านกดึกดำบรรพ์นั้นหน้าตายังไง เลขาชาเลยเอารูปนกดึกดำบรรพ์ให้แทมูดู เลขาชาบอกว่ากลิ่นอายโดยรวมโดยเฉพาะจมูกเหมือนมาก ด้านฮารีก็ไปนั่งก้งกับยองซอ แล้วเล่าเรื่องนัดแทมูให้ฟัง ยองซอก็หัวเราะเพราะสถานการณ์มันโบ๊ะบะ ฮารีก็บอกว่าจะเจอมินอูในสภาพนั้นไม่ได้ ยองซอชวนฮารีมานั่งกงต่อ ความจริงแล้วที่ยองซอมานั่งกินที่ร้านนี้ เพราะกะจะดักรอหนุ่มที่เพิ่งเจอกันแถวร้านสะดวกซื้อ ซึ่งคือเลขาชา เธอเดาว่าเขาน่าจะทำงานเป็นหนุ่มออฟฟิศแถวๆนี้ เลยกะจะรอสักชั่วโมง จากนั้นเลขาชาก็เดินผ่านพวกเธอไป โดยพวกเธอไม่รู้ตัว ยองซอและฮารีกลับมาสภาพเมาแอ ยังมานั่งกินต่อที่บ้านอีก ทั้งคู่ตื่นนอนเพราะแม่ตะโกนเรียก เล่าเรื่องเมื่อคืนที่ไปกวนตำรวจที่มาส่ง ทั้งสองนึกย้อนเรื่องเมื่อวานมันบ้ามาก ก็รีบรับผิดกับแม่ทันที ด้านคุณปู่ก็กำลังจะจัดเตรียมโรงแรมสำหรับงานแต่ง เขาได้ปรึกษากับพ่อของยองซอแล้ว แทมูกำลังจะบอกว่ายองซอปฏิเสธ พอเห็นคุณปู่พูดไม่หยุดเลยไม่กล้าขัด จู่ๆยองซอก็ส่งข้อความมานัดเจอแทมู เพราะฮารีบอกให้ไปเคลียร์ให้เรียบร้อย อย่าให้สาวถึงเธอ และโกหกว่าจ้างตัวแทนพาร์ทไทม์ผ่านเอเจนซี่ ฝั่งเลขาชาก็งงว่าทำไมยองซอถึงติดต่อมาอีก แทมูเลยว่าเขาดีเกินกว่าเธอจะต้านไหว เลขาชาเลยว่าไม่น่าใช่ แล้วแซวถึงคำพูดเสียวๆ หน้าตาเหมือนนกดึกดำบรรพ์แล้วว่าแทมูมองใกล้ๆเหมือนมาก ด้านกเยบินก็บอกคนในทีมว่าตัวเองคล้ายกับประธานแทมู อย่างเรื่องวิ่งเร็ว เหมือนจักรวาลคู่ขนาน หัวหน้ายอเลยว่างั้นเธอคงคล้ายกับจอนจีฮยอน ฮารีกับเฮจีเลยนั่งฟังทั้งสองคนเปิดศึกกันอย่างชอบใจ ระหว่างนั้นฮารีก็เห็นมินอูโทรหาฮเยจี เธอเลยว่าเธอเป็นคนคุยของมินอู แล้วรีบลงเอาของไปให้มินอูด้านล่าง เกบินเลยถามหัวหน้ายอว่าคำว่าคนคุยแปลว่าอะไร แล้วก็ขอโทษเธอ เพราะหาว่าเธอยังโสดคงไม่รู้จัก ฮารีก็แอบตามมาดู เห็นทั้งสองคนจับไม้จับมือ แลกของขวัญกัน ระหว่างสองคนกำลังจะกลับ เธอก็หลบพวกเขาจนเหนื่อย ฮารีกำลังจะกลับไปทำงานก็เจอแทมูหน้าลิฟต์ เธอกลัวเขาเห็นหน้าก็รีบตอกบัตรออก วิ่งหนีทันทีจนชนคนที่เดินสวนเผลอลื่นล้มจนรองเท้าแตะลอยไปโดนหน้าผากแทมูจนเขาเลือดกำเดาไหล เธอก็วิ่งหนีขึ้นไปชั้นบน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ วิ่งตามเธอไปจนทัน ตอนเธอจะหนีผ่านลิฟต์ ฮารีขอโทษและบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ เธอลื่นล้ม แทมูเห็นป้ายว่าเป็นชินฮารี เลยถามว่าหนีทำไม แฮารีคิดในใจว่ากลัวเขาจะจำหน้าเธอได้ แต่ก็พูดแบบนั้นไม่ได้ เลยบอกไปว่าตกใจที่ทำเขาเลือดกำเดาไหล แทมูเห็นเธอน้ำตาไหลก็วางรองเท้าให้อภัยเธอ เขาชื่นชมไอเดียการทำงานของเธอ ฮารีเผลอหันไปมองแทมูด้วยความดีใจกับคำชมไอเดียแปลกใหม่ แต่เขาไม่ได้มองเธอ พอเขาจะมามองเธอก็ก้มหน้าลงไปแล้ว พอฮารีออกจากลิฟต์ แทมูถึงกับว่าพฤติกรรมแปลกประหลาดแต่การทำงานโดนใจแฮะ กเยบินได้ออกมาบอกข่าวเรื่องมีพนักงานปารองเท้าใส่ท่านประธานเลือดกำเดาไหล ฮเยจีได้กลับมาก็เสียใจ เพราะโดนมินอูปฏิเสธ ฮารีเลยว่าจะไปหยิบปลาซาบะมา หัวหน้ายอเลยแอบบอกฮเยจีว่าไม่ดูตามาตาเรือเลย มินอูเป็นคนที่ฮารีเล็งไว้อยู่แล้ว ตอนเย็นยองซอได้มาหาแทมูตามนัด แต่ก็ดันจอดรถเข้าซองไม่ได้ ก็ถอยรถไปชนกับรถแทมูเข้า คู่กรณีกลับเป็นเนื้อคู่ของเธอ เลขาชาก็จำเธอได้ ยองซอเลยยื่นนามบัตรให้และหวังว่าเขาจะโทรมา แต่พอเลขาชาเห็นชื่อจริงของยองซอ แทมูลงมาได้ยินก็คิดว่ายองซอเป็นตัวปลอม เพราะเขาคือผู้ชายที่ไปดูตัวยองซอตัวจริงไม่กี่วันก่อน จากนั้นยองซอก็ได้บอกความจริงแทมูในร้าน แล้วบอกตามแผนว่าจ้างคนพาร์ทไทม์ผ่านเอเจนซี่มาปลอมตัวแทน ไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้จักกันมาก่อน 100%แต่แทมูไม่หลงกล เขามองกระเป๋าแล้วทดสอบกระเป๋ายองซอกับผู้หญิงคนนั้นสะพายคือใบเดียวกัน ยองซอเลยว่าใบนั้นคือชาแนล ใบนี้คือแซงโรรอง แทมูเลยว่าคนแปลกหน้าอะไร รู้ได้ยังไงว่าเธอสะพายกระเป๋าอะไร แทมูเลยบอกยองซอให้พาฮารีมาหาเขา แล้วเขาจะไม่บอกผู้ใหญ่เรื่องนี้ ยองซอก็ส่งข้อความโกหกฮารีว่าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอเลขาชากลับมาถึงบ้านก็เจอใบปลิวโรงเรียนศิลปะติดอยู่ประตู ก็นึกถึงตอนเจอยองซอครั้งแรก พอเขาเข้ามาก็เจอแทมูกำลังทำความสะอาด แล้วยังทำกับข้าวเพื่อเป็นการคลายเครียด ทั้งสองก็คุยเรื่องจินยองซอตัวปลอม ที่ทำให้แทมูเสียเวลา ซ้ำยังมาว่าเขาเหมือนนกดึกดำบรรพ์อีก แทมูโมโห แล้วว่าจะคิดบัญชีคืนให้หมด วันต่อมายองซอก็พาฮารีไปช็อปอ้างว่าเอาใจที่เธอลำบากช่วยไว้ ทั้งสองก็ไปนั่งต่อที่คาเฟ่ ยองซอเลยบอกความจริงว่าแทมูกำลังจะมา เขาจับโปะได้ และบังคับให้เธอพาฮารีมาหา แล้วยองซอก็ชิ่งออกไป ฮารีก็กำลังจะเก็บของออกไป แทมูก็มาพอดี เธอเลยรีบใส่วิกที่ยองซอให้ไว้ เพ้อทำบัตรร้านไก่ทอดหล่น พอเธอจะเก็บก็เจอแทมู จนเขารู้ธุรกิจบ้านเธอ เธอเลยขอโทษเขา แล้วว่ามีเรื่องร้อนเงินพอดี เธอโกหกว่าเธอทำงานในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพราะบอกความจริงเรื่องบริษัทไม่ได้ ประธานบริษัทคือแทมู ฮารีเลยว่าไว้สักวันหนึ่งถ้าเธอมีกำลังพอจะช่วยเหลือเธอจะชดใช้ให้ แทมูเลยถามฮารีว่าเขาเหมือนนกดึกดำบรรพ์ตรงไหน ฮารีเลยรู้ว่าเขาโกรธเพราะเรื่องนี้เอง แล้วว่าหน้าเขาเท่ากำปั้น สายตาคมแขนขายาวเฟื้อย แทมูเลยว่าเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก ก่อนจะกลับแทมูเลยบอกให้เธอเปลี่ยนชื่อเขาใหม่ ถ้าโทรไปก็รับด้วย ถ้าไม่รับหรือหนีหายจะตามตัวถึงบ้าน แทมูได้ถามชื่อจริงกับฮารีจนเธอเผลอหลุดบอกนามสกุล เลยบอกว่าชื่อชินคึมฮี ส่วนฮารีก็เมมชื่อแทมูว่านกดึกดำบรรพ์ด้านคุณปู่ก็ได้ดูละครเรื่องสู้สุดใจยายคึมฮี แทมูกลับมาก็บอกกับคุณปู่ว่าจะไม่แต่งกับยองซอ แล้วบอกให้คุณปู่อย่าพูดถึงเธออีก ด้านฮารีโทรหายองซอแต่เธอก็ไม่รับสาย กลับมาเจอยองซอที่ร้านไก่ทอด ฮารีก็โกรธมาก แล้วแทมูดันมารู้ว่าบ้านเธอขายไก่ทอด เพราะเธอหยิบคูปองไปแต่ดันทำร่วง ฮารีเลยว่าเป็นเพราะยองซอ แล้วกระชากคอเสื้อเธอ จนแม่มาเห็นว่าฮารีตีคน ยองซอก็ตามน้ำจนแม่ดุและตีฮารี ตัดภาพมาที่แทมูดูทีวีเป็นช่วงโฆษณา ก็บ่นเรื่องตารางฉายว่าตี 3ตี 4เลยเปลี่ยนช่องมาเจอสารคดีนกดึกดำบรรพ์พอดี เขาก็ฉุนจนโทรไปกวนเวลานอนของฮารี บอกว่าแค่เช็คว่าเธอชิ่งหรือเปล่า แล้วตัดสายทำเอาฮารีนอนไม่หลับเลยคืนนั้น วันต่อมาคุณปู่ก็จัดให้แทมูไปดูสาวทั้งหมด10คนรวด รวมถึงสาวที่ญี่ปุ่นก็ต้องไป แต่ไม่มีใครถูกใจเขาเท่ายองซอตัวปลอม เพราะเธอไม่น่าเบื่อ กลับมาถึงห้องคุณปู่ก็บอกให้พรุ่งนี้ไปดูตัวถึงลำดับที่20 แล้วยื่นหนังสือรายชื่อผู้มีสิทธิ์นัดดูตัวให้เขา แทมูเลยโกหกว่ามีผู้หญิงจะแต่งงานด้วยแล้ว ซึ่งคือยองซอ เขาอ้างว่าทะเลาะจนเลิกกัน แต่ดีกันได้เพราะเลขาชา คุณปู่ก็กลับมาดีใจ แล้วเดินออกจากห้องไป แทมูได้โทรนัดฮารีมาเจอหลังเลิกงาน ฮารีเลยโกหกว่าบริษัทอยู่ไกลแถวอิลชาน แล้วนัดที่คาเฟ่แถวนั้น เธอโกหกว่ามาประจำ แต่มาดันเป็นคาเฟ่เด็ก แทมูก็รู้ว่าเธอชอบบรรยากาศแบบนี้ เขาเลยขอให้เธอมาคบแบบถึงขั้นแต่งงานกับเขา ฮารีถามเขาว่าปิ๊งเธอเหรอ เธอไม่คิดถึงขั้นนั้น แทมูเลยว่าแค่แกล้งเป็นแฟนกัน เพราะเธอรับปากว่าจะชดใช้ให้เขา ฮารีก็ปฏิเสธ แทมูเลยว่าจะจ่ายเงินค่าจ้างให้2เท่าของ 800,000 และได้ทุกครั้งที่เจอกับคุณปู แต่ยังไงฮารีก็ปฏิเสธเขา เขาก็อ้างเรื่องที่เธอบอกจะช่วยเขา จนกลับมาบ้านฮารีก็นั่งกุ้ม คิดไม่ตก อยู่ในร้านละครสู้สุดใจยายคึมฮีก็ฉายพอดี แล้วเรียกชื่อชินคึมฮี จนฮารีสะดุ้ง ในละครคุณนายก็ด่าคึมฮีที่มาแย่งลูกเขยไป แล้วหยิบน่องไก่ฟาดหน้าคึมฮี ร้านฮารีดันขายไก่ทอดพอดี จนลูกค้าที่อินก็ดูถูกคึมฮีว่าเป็นแค่ลูกสาวร้านไก่ทอดที่มีแต่ตัว แม่ก็อารมณ์ขึ้น แต่ลูกค้าไม่ได้ว่าฮารี แม่เลยว่าละครความรักลูกสาวคนจนกับลูกชายมหาเศรษฐี ไม่มีเค้าความจริงสักนิด โดยไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้คล้ายกับชีวิตจริงของลูกสาวตัวเอง มินอูโทรหาฮารีเรื่องที่เธอเงียบหายด้วยความเป็นห่วง เธอเลยว่าช่วงนี้ยุ่งเรื่องบริษัท ไว้จะแวะไปหาเขา ด้านคุณปู่ก็ดูละครเรื่องสู้สุดใจยายคึมฮี แทมูกลับมาก็บอกคุณปู่ว่าจะได้เจอยองซอแน่นอน ตัดภาพมาที่แทมูได้โทรหาฮารี บอกว่ารอเธออยู่ที่หน้าบ้าน บอกให้เธอลงไปหา ไม่งั้นเขาจะเข้าไป เธอก็รีบใส่แว่นแต่งหน้าลงไปหาเขา แทมูหยิบเอกสารสัญญาและประวัติของเขาให้เธอจำก่อนเจอคุณปู่ แต่เธอก็ปฏิเสธบอกให้เขาไปหาผู้หญิงคนอื่น แล้วลงจากรถ แทมูเลยวิ่งตามไปขอร้องเธอ ฮารีก็ว่าเธอมีเหตุผลที่บอกไม่ได้ คือไม่อยากหลอกเขาแล้วก็ประธานใหญ่ ตอนนั้นฮามินน้องชายก็เดินฟังเพลงกลับมาบ้าน เธอเลยเอาตัวเขามาบังไว้เลยเผลอผลักเขาไปจนเสียหลักกำลังจะล้ม เธอได้รีบดึงมือไปช่วย แต่กลายเป็นว่าทั้งคู่ก็ล้มลงพร้อมกัน จูบกันแบบไม่ได้ตั้งใจ ส่วนฮามินมาถึงก็ไม่เห็นอะไรเลย รบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ